พาคุณผู้ชมไปดูภาพน่าตื่นตาตื่นใจหน่อยนะคะ ที่วัดถ้ำเทพนิมิตรอยู่ที่จังหวัดพะเยา ช่วงนี้เราเริ่มเดินทางท่องเที่ยวกันละ โดยเฉพาะในพื้นที่ของประเทศไทยเราเองเนี่ยนะคะ ที่นี่นักท่องเที่ยวเขาไปดูฝูงค้างคาวกันค่ะ อยู่ในถ้ำเป็นหมื่นๆตัวเลยนะคะ แล้วก็มีช่วงฤดูกาลที่จะเข้าไปชมได้ด้วย ซึ่งฝูงค้างคาวที่อยู่ในวัดถ้ำเทพนิมิตนี้รู้งานรับแขกเป็นด้วยคุณผู้ชม เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวเข้าไปดูเนี่ยเขาจะไม่เกิดอาการตื่นกลัวหรือว่าบินเข้ามาจู่โจมใส่นะคะ อาจจะมีบินฉวัดเฉวียนบ้างเพราะว่ามีแสงไฟมีอะไร แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆกับนักท่องเที่ยวนะคะ บ้านห้วยต้นตุ้มหมู่ 9 นะคะ บ้านห้วยต้นตุ้มหมู่ 9 ตำบลห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ ที่ตั้งของวัดถ้ำเทพนิมิตนะคะ มีค้างคาวอยู่ในบริเวณตัวถ้ำเป็นหมื่นนะคะ ก็นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ตลอดทั้งวัน ตอนกลางวันก็นี่ก็คือเข้าไปดูฝูงค้างคาวที่เขาเกาะเพดานถ้ำนอนอยู่ ส่วนตอนเย็นก็ไปรอห่างๆหน่อยนะคะ ดูฝูงค้างคาวที่พากันบินกรูออกจากปากถ้ำไปออกหากินในเวลากลางคืน เป็นถ้ำหนึ่งเดียวค่ะที่มีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปดูฝูงค้างคาวที่เกาะกลุ่มรวมตัวอยู่ในบริเวณตัวถ้ำได้อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนี่คือทางเข้าถ้ำนะคะ ต้องเดินมุดกันลงไปหน่อย ต้องมีเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่เดินนำไปด้วยนะคะ บริเวณพื้นที่เดินรอบตัวถ้ำนี่คือเขาบอกธรรมชาติร่มเย็นมากต้นไม้ภูเขานะคะ อยู่ท่ามกลางขุนเขา มีนกยูงด้วยมีสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ ที่เวลาไปท่องเที่ยวแล้วก็จะได้ชมไปพร้อมๆกัน เจ้าอาวาสวัดถ้ำเทพนิมิตรพระศรีไพรเขมาภิรโตค่ะ ท่านบอกว่า ตัวถ้ำนี้นะคะ พระอาจารย์กับเจ้าอาวาสรูปก่อนเป็นผู้ค้นพบแล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรม ในตัวถ้ำเนี่ยฝูงค้างคาวอยู่เป็นหมื่นนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่กันอยู่ตลอดทั้งปีค่ะ ช่วงนี้ประมาณเดือนกันยายนนี้ค้างคาวจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ช่วงหน้าฝนหน้าร้อนจะชมได้สะดวกหน่อย แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาบอกว่า ตัวค้างคาวไม่รู้หายไปไหน มันจะน้อยลงไปหน่อยค่ะ ถ้าจะชมก็คือต้องช่วงนี้เลย
ครับ แต่สักนิดหนึ่งฮะช่วงต้นเห็นคนที่ไปดูค้างคาวไม่สวมหน้ากากอนามัย
นั่นแหละกำลังจะบอกเลยพี่เบิร์ตต้องสวมนะคะค่ะ
นี่ฮะ ครับ